ผมขอเริ่มถามคำถามจากทุกท่านก่อนว่า วันนี้ถ้าทุกท่านไปติดต่อหน่วยงานภาครัฐ เคยมีใครรู้สึกถอดใจไหมครับ ที่รู้สึกว่ากระบวนการต่างๆเหล่านั้น ล่าช้าไร้ประสิทธิภาพ ผมเปรียบเสมือนระบบราชการที่วันนี้ทำให้เรื่องร้องเรียนเราต้องเงียบหายไป ลองตัดภาพมาที่การสั่งอาหารออนไลน์ง่ายๆครับ ทุกท่านเคยใช้แอปสั่งอาหารออนไลน์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกวันนี้เวลาเราสั่งอาหารบนออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆ ง่ายสะดวกรวดเร็ว และเขาไม่เคยเงียบหายใช่ไหมครับ บนแอปนั้นคอยบอกสถานะเราตลอดเวลาว่าออเดอร์ของเราร้านปรุงอาหารให้หรือยัง ไรเดอร์มานำส่งอาหารให้หรือยัง แล้วอยู่ตรงไหน มีหนำซ้ำบางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ ที่ออเดอร์ของเราไม่ถูกนำส่งได้ ต่างจากการให้บริการภาครัฐที่ทุกวันนี้เขาก็เงียบหายไปเลย นี่แหละครับคือความสำคัญของกระบวนการเปิดที่ทุกขั้นตอนทุกสถานะ ไม่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ต้องบอกกับประชาชน ก็วันนี้ผมขออนุญาตมาเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลนะครับ ในการพูดเกี่ยวกับนโยบายราชการไทยก้าวหน้าในส่วนของปอที่สองก็คือประสิทธิภาพภาครัฐ ที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ได้ นำเสนอไปแล้วว่าตลอด แปด ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผ่านมา รัฐไทยมีแต่โตขึ้นในขณะที่ประสิทธิภาพภาครัฐนั้นมีแต่แย่ลง ทุกท่านครับ หากผมจะเปรียบเทียบประเทศไทยเป็นบริษัทสักบริษัทหนึ่ง ที่มีข้าราชการเป็นพนักงานของบริษัท คอยขับเคลื่อนองค์กร แน่นอนที่สุดครับ บริษัทเอกชนทั่วไปนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาผลกำไรสูงสุดให้กับพวกเขา แต่บริษัทที่มีชื่อว่าประเทศไทยนี้ต้องมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความสุขสมบูรณ์สูงสุดให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งสสปกรณ์วุฒิ ได้นำเสนอนโยบายไปแล้วว่าจะทำอย่างไรให้เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ไม่ถูกทุจริตคอร์รัปชันทั้งจากรัฐราชการและจากนักการเมือง วันนี้ครับผมจะมานำเสนอนโยบายในส่วนของประสิทธิภาพภาครัฐ ที่บอกว่าหากพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล เป็นผู้บริหารของบริษัทที่ชื่อประเทศไทยแห่งนี้ พวกเราจะเข้าไปผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจทั้งสี่ห้องของระบบราชการไทยเสียใหม่ เพื่อทำให้เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพทำงานฉับไวและคุ้มค่าภาษีประชาชนครับ ห้องที่หนึ่งครับ เริ่มจาก ห้องล่างซ้ายที่เป็นหัวใจห้องที่ใหญ่ที่สุดครับทำหน้าที่คอยสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงทุกๆส่วนของร่างกาย ผมจะขอใช้เวลาอธิบายในส่วนห้องนี้นานที่สุดนะครับ เพราะมีความสำคัญที่สุด นั่นก็คือนโยบายรัฐบาลดิจิตอลครับ พื้นฐานที่สุดครับ พรรคก้าวไกลมีนโยบายว่าทุกบริการของรัฐต้องทำได้ผ่านมือถือด้วยบัตรประชาชนดิจิตอลหรือที่เราเรียกกันว่าดิจิตอล ไอ ดี ผมสมมุติตัวเลขง่ายๆครับ ทุกท่านครับ ถ้าพวกเราคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนกรอกแบบฟอร์มปีละอย่างน้อยๆ สามครั้งต่อปี การกรอกแบบฟอร์มหนึ่งครั้งใช้เวลา สิบ นาที เท่ากับว่าเราหนึ่งคนใช้เวลา สามสิบ นาทีต่อปีในการกรอกแบบฟอร์มไป คูณด้วยตัวเลข เจ็ดสิบ ล้านคนครับ ออกมาเป็นตัวเลข สี่พัน ปีต่อปี ที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องเสียเวลาไปในการกรอกแบบฟอร์ม สี่พัน ปีต่อปีนี้คิดเป็นมูลค่าความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท นี่ใช้แค่ตัวเลขค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ยังไม่รวมเวลาที่พวกเราต้องเสียเวลาเดินทางไปติดต่อหน่วยงาน ไปรอคิวที่หน้าเคาน์เตอร์ ซึ่งบางทีก็เสียเวลาไปทั้งวัน ซึ่งถ้ารวมค่าเสียเวลาทุกอย่างออกมาหมดแล้ว ผมเชื่อว่าเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปีแน่นอนครับ ดังนั้นครับ เป้าหมายขั้นต่ำของพวกเราพรรคก้าวไกล พวกเรามีความเชื่อที่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมภาครัฐทั้งหมดที่ให้บริการแก่ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเกิด แจ้งตาย การย้ายทะเบียนบ้าน การขอรับสวัสดิการต่างๆจากรัฐ รวมไปถึงการทำธุรกรรมเพื่อประกอบธุรกิจอย่างการจดแจ้งหรือการขออนุญาตนั้น จะต้องทำได้ผ่านแอปบนมือถือครับ และภายใน สอง ปีงานทะเบียนราษฎร์พื้นฐานทั้งหมดที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมการปกครอง ซึ่งเป็นงานทะเบียนขั้นพื้นฐานมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อนามสกุล การย้ายทะเบียนบ้าน ที่ใช้ลำพังแค่การยืนยันผ่านบัตรประชาชนดิจิตอลหรือดิจิตอล ไอ ดี นั้น ต้องทำออนไลน์ได้ผ่านแอปมือถือครับ อย่างที่สองครับ มีความซับซ้อนขึ้นมาหน่อย สสประกรณ์วุฒิได้พูดถึงเรื่องของ Open Data หรือข้อมูลเปิดแล้ว บางท่านได้พูดถึงเรื่องของ Open Government หรือรัฐเปิดเผยแล้ว วันนี้ผมจะขอพูดถึง Open Process หรือกระบวนการเปิดครับ ผมขอเริ่มถามคำถามจากทุกท่านก่อนว่า วันนี้ถ้าทุกท่านไปติดต่อหน่วยงานภาครัฐ เคยมีใครรู้สึกถอดใจไหมครับ ที่รู้สึกว่ากระบวนการต่างๆเหล่านั้น ล่าช้า ไร้ประสิทธิภาพ ผมเปรียบเสมือนระบบราชการที่วันนี้ทำให้เรื่องร้องเรียนเราต้องเงียบหายไป เป็นเหมือนห้องเก็บเสียงที่ปิดตาย ที่ไม่ว่าเราจะตะโกนไปสักเท่าไหร่ ก็ไม่เคยมีใครได้ยิน แล้วเรื่องก็เงียบหายไป ทำให้นานวันเข้าพวกเราประชาชนก็คงต้องละเลยปัญหาที่อยู่ตรงหน้า เพราะเรียกร้องไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครเคยดำเนินการแก้ไขให้ ลองตัดภาพมาที่การสั่งอาหารออนไลน์ง่ายๆครับ ทุกท่านเคยใช้แอปสั่งอาหารออนไลน์อยู่แล้วใช่ไหมครับ ทุกวันนี้เวลาเราสั่งอาหารบนออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆ ง่ายสะดวกรวดเร็ว และเขาไม่เคยเงียบหายใช่ไหมครับ บนแอปนั้นคอยบอกสถานะเราตลอดเวลาว่าออเดอร์ของเราร้านปรุงอาหารให้หรือยัง ไรเดอร์มานำส่งอาหารให้หรือยัง แล้วอยู่ตรงไหน มีหนำซ้ำบางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับ ที่ออเดอร์ของเราไม่ถูกนำส่งได้ ต่างจากการให้บริการภาครัฐที่ทุกวันนี้เขาก็เงียบหายไปเลย นี่แหละครับคือความสำคัญของกระบวนการเปิดที่ทุกขั้นตอนทุกสถานะ ไม่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้ต้องบอกกับประชาชน ภายใน สอง ปีครับพรรคก้าวไกลจะผลักดันให้มีแพลตฟอร์มกลาง เพื่อเปิดเผยสถานะการติดตามเรื่องร้องเรียน และทุกกระบวนการของงานภาครัฐที่ประชาชนเข้าไปใช้บริการกับภาครัฐครับ ซึ่งการอัปเดตสถานะแบบนี้นอกจากจะทำให้เกิดความชัดเจนโปร่งใสแล้ว ผมยังเชื่อว่าจะเป็นการกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนครับ ปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วย อย่างที่สามครับ ผมเชื่อว่ามีความซับซ้อนที่สุด แต่เป็นประโยชน์โดยตรงของประชาชนที่สุดครับ ก็คือการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานของภาครัฐเข้าด้วยกัน เมื่อเกิดการบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานภาครัฐด้วยกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ต่อไปประชาชนสามารถขอรับสวัสดิการได้โดยไม่ต้องร้องขอครับ ทุกท่านครับ ผมชวนทุกท่านคิด ลองคิดว่าทุกวันนี้คนหนึ่งคนฐานะคนไทยประชาชนหนึ่งคน จะเข้าไปขอรับสวัสดิการภาครัฐต้องทำอะไรบ้างครับ ลงทะเบียนใช่ไหมครับ ขั้นที่สองคืออะไรครับ ก็ลงทะเบียนใช่ไหมครับ ขั้นที่สามคืออะไรครับ ก็ลงทะเบียน ทำไมผมถึงพูดลงทะเบียนสามครั้งครับ ผมลองยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าวันนี้ผมกลายเป็นผู้พิการ ขั้นแรกผมต้องไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลของรัฐ เพื่อขอใบรับรองแพทย์ว่าผมเป็นผู้พิการจริง ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนจำเป็นครับ ยังไงก็ต้องทำ แต่ขั้นตอนที่สองผมได้ใบรับรองแพทย์ว่าผมเป็นผู้พิการแล้วไม่พอครับ ผมต้องไปจดทะเบียนความพิการว่าผมเป็นผู้พิการ จากสำนักงานพม.จังหวัดอีกด้วย ขั้นที่สองได้บัตรคนพิการมาแล้วไม่พอครับ ผมจะขอรับเบี้ยคนพิการ ผมจะต้องแบกสังขารตัวเองไปที่สำนักงานเขต หรือเทศบาล หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อลงทะเบียนขอรับเพียเบี้ยผู้พิการ คำถามครับ ตกลงแล้วเบี้ยต่างๆเหล่านี้คือสิทธิหรือการสงเคราะห์กันแน่ ถ้าคิดว่าเป็นสิทธิในเมื่อพวกเราคนไทยทุกคนเป็นประชาชนคนหนึ่ง เมื่อเราเข้าเงื่อนไขมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะได้รับสวัสดิการต่างๆเหล่านั้น ทำไมรัฐถึงไม่จ่ายให้พวกเราทันทีครับ เบี้ยเด็กแรกเกิดที่ควรจะจ่ายให้พ่อแม่ทันทีเมื่อเขาไปแจ้งเกิดให้กับบุตรหลานของเขา เบี้ยผู้พิการที่ควรจะจ่ายให้ผู้พิการทันทีเมื่อมีใบรับรองแพทย์ เบี้ยผู้สูงอายุที่ควรจะต้องจ่ายให้ผู้สูงอายุทันทีเมื่อพวกเขามีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ สวัสดิสวัสดิการต่างๆเหล่านี้รัฐมีข้อมูลถืออยู่ในมืออยู่แล้วครับ และควรจ่ายให้ทนทันทีแบบอัตโนมัติ ไม่ต้องลงทะเบียน ไม่ต้องร้องขอ ซึ่งต้องทำได้ผ่านแอปมือถือ ที่เราทำผ่านบัตรประชาชนดิจิตอลและเกิดการบูรณาการข้อมูลระหว่างกันของหน่วยงานภาครัฐครับ จากหัวหัวใจห้องแรกมาสู่หัวใจห้องที่สองครับ ก็คือหัวใจห้องซ้ายบน คือการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ทุกท่านครับ จากผลการศึกษาของ ที ดี อาร์ ไอ พบว่า หนึ่งพัน กว่ากระบวนงานที่ทุกวันนี้เป็นกระบวนงานตามกฎหมายและกฎระเบียบต่างๆ ที่ไม่จำเป็น สร้างภาระให้กับผู้ประกอบการและผู้ประกอบธุรกิจครับคิดเป็นต้นทุนหรือมูลค่าความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาท ทุกท่านฟังไม่ผิดครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาท เยอะขนาดไหนครับผมลองยกตัวอย่างตัวเลขง่ายๆครับตัวเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบการเงินปีล่าสุดนี้เองครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาทนี้เท่ากับกำไรสุทธิ สองจุดห้า เท่าของบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรมอาหารของทั้งประเทศรวมกัน เยอะไหมครับ แล้วทำไมผมถึงใช้ตัวเลขกำไรสุทธิครับเพราะ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาทนี้คือตัวเลขต้นทุนที่ไม่จำเป็นที่เกิดจากกฎหมายและกฎระเบียบของภาครัฐทันทีที่เราสามารถกิโยตินกฎหมาย ตัดตอนกฎหมายตรงนี้ออกไปได้เท่ากับว่าผู้ประกอบการของไทยจะมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ในภาพรวม หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาททันที และทันทีที่พรรคก้าวไกลได้เข้าเป็นเป็นรัฐบาลครับภายในสองปีบรรดากฎหมายกฎระเบียบที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นอย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะตัดออกทันทีครับ นอกจากนี้พรรคก้าวไกลจะดำเนินนโยบายการรับประกันการออกใบอนุญาตให้รู้ผลภายใน สิบห้า วันครับ ทุกท่านครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าทุกวันนี้กระบวนการของรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขอใบอนุญาตนั้น ทุกท่านคงรู้สึกว่ามีความซับซ้อน และหลายๆ ครั้งผมเชื่อว่าทุกๆท่านเคยประสบว่าเป็นช่องทางในการเรียกรับสินบนใต้โต๊ะหรือช่องทางในการทุจริต เพราะเป็นช่องทางที่เจ้าหน้าที่ใช้ดุลยพินิจได้อย่างที่คุณพิธาหัวหน้าพรรคได้กล่าวไปแล้ว วิธีที่จะจัดการปัญหานี้ได้อย่างเห็นผลครับก็คือการ ทำให้กระบวนการพิจารณาการออกใบอนุญาตนั้นเหมือนกับการสั่งพิซซ่าครับ ง่ายๆครับพวกเราสั่งพิซซ่าแล้วเกิดอะไรขึ้น ถ้าพิซซ่าไม่มาส่งในเวลาที่กำหนด เราก็ได้กินพิซซ่าฟรีใช่ไหมครับ เช่นกันครับภายในหนึ่งหนึ่งปีหลังจากที่พรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล พวกเราจะมีการผลักดันกฎหมายเพื่อรับประกันกรอบเวลาในการพิจารณาใบอนุญาตให้เสร็จภายใน สิบห้า วัน และหากเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นความผิดของฝั่งรัฐที่ไม่สามารถออกใบอนุญาตนั้นให้ทันภายในกรอบเวลา สิบห้า วันได้เราจะถือว่าคำขออนุญาตเหล่านั้นมีผลเหมือนใบอนุญาตทันที ซึ่งนอกจากจะเป็นการลดภาระที่เกิดขึ้นกับภาคเอกชน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาทนั้นแล้วผมเชื่อว่าประชาชนผู้ประกอบธุรกิจ ต่างๆที่จะได้รับผลประโยชน์กลับคืนมายังเป็นการช่วยกระตุ้นให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ของรัฐมีความกระตือรือร้นให้ออกใบอนุญาตให้ทันตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วย ไปต่อกันที่หัวใจห้องที่สามครับทุกท่านก็คือหัวใจห้องล่างขวา ที่คอยทำหน้าที่สูบฉีดเลือดออกไปฟอกที่ปอดทำให้เลือดเสียกลับกลายเป็นเลือดดี นั่นก็คือการสร้างแรงจูงใจด้วยการทำให้ข้าราชการก้าวหน้าพร้อมประชาชนครับ ขั้นแรกต้องมีการยกเครื่องระบบประเมินข้าราชการใหม่ครับ จากเดิมที่ดัชนีตัวชี้วัดความสำเร็จของการทำงานหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า เค พี ไอ ของบรรดากรมกระทรวงต่างๆนั้นไม่เคยมีความยึดโยงกับคุณภาพชีวิตของประชาชนเลย พรรคก้าวไกลถ้าพวกเราได้เป็นรัฐบาลเราจะกลับไปตั้งตัวชี้วัดเสียใหม่เพื่อให้ยึดโยงกับคุณภาพชีวิตของประชาชน ขั้นที่สองครับ เมื่อข้าราชการทำงานดี เค พี ไอ ถูกต้องทำงานได้ดีพวกเขาต้องก้าวหน้าต้องได้ดีพร้อมไปกับคุณภาพชีวิตของประชาชนที่ประชาชนได้ดีครับ จากเดิมที่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยังคงให้น้ำหนักกับอายุงานมากกว่าผลสำเร็จหรือ เค พี ไอ พรรคก้าวไกลจะเข้าไปปรับปรุงหลักเกณฑ์การพิจารณาการเลื่อนขั้นเสียใหม่เพื่อพวกเพื่อที่พวกเขาจะได้รับการประเมินบนน้ำหนักของความสำเร็จของงานมากขึ้นและให้ความสำคัญกับอายุงานน้อยลง ทั้งนี้ครับก็เพื่อให้ข้าราชการที่ถูกบรรจุเข้าไปใหม่เป็นเลือดใหม่ๆโดยเฉพาะคนที่มีความรู้ความสามารถยังคงมีแรงจูงใจเติบโตในสายอาชีพไม่ถูกกดทับภายใต้โครงสร้างของระบบราชการที่ไม่เป็นธรรมในปัจจุบัน พวกเราเชื่อครับว่าเมื่อประชาชนได้ดีข้าราชการจะได้ดีและเมื่อข้าราชการจะได้ดีประชาชนก็จะได้ดีไปด้วย มาสู่หัวใจห้องสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ครับก็คือห้องขวาบน พูดเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างรัฐที่มีความยืดหยุ่น ที่เราจะต้องเข้าไปทลายทั้งกำแพงและเข้าไปปูพื้นฐานจากฐานรากขึ้นมาใหม่ เพื่อผลักดันให้ระบบราชการไทยก้าวไปข้างหน้าได้ ประการแรกครับก็คือการทลายกำแพงระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกันเองที่ผมจะขอเรียกว่าสร้างข้าราชการทีมไทยแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมไหนหรือกระทรวงใด พวกเขาคือทีมเดียวกัน พรรคก้าวไกลเสนอให้มีการควบรวมบรรดากระทรวงทบวงและกรมต่างๆที่อยู่ให้มาอยู่ในภายใต้นิติบุคคลเดียวกันครับเพื่อสร้างระบบราชการทีมไทยแลนด์นี้ขึ้น และเมื่อไร้สถานะซึ่งความเป็นนิติบุคคลระหว่างหน่วยงานแล้วผมเชื่อว่าต่อไปจะไม่มีคำว่างบประมาณของฉันโครงการของเธอที่ดินของฉันอาคารของเธอจะมีแต่คำว่างบประมาณของเราโครงการของเราที่ดินของเราอาคารของเรา นี่แหละครับถ้าราชการทีมไทยแลนด์ที่พร้อมแบ่งสรรปันส่วนทรัพยากรระหว่างกันภายในหน่วยงานรัฐด้วยกันเองผมเชื่อว่าจะเป็นโครงสร้างรัฐที่พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างแน่นอน ประการต่อมาครับการปูพื้นฐานขึ้นมาใหม่จากศูนย์ที่เราเรียกกันว่า Zero Based Budgeting หรือการจัดทำงบประมาณทันใจจัดทำใหม่จากศูนย์ทุกๆปี ทุกท่านครับเมื่อพิจารณาจากเอกสารงบประมาณรายจ่ายประจำปีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกท่านเห็นหน้าตาของพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีไหมครับ สัดส่วนของงบประมาณรายจ่ายของแต่ละกระทรวงโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญไหม ไม่เลยใช่ไหมครับ นั่นเพราะว่าระบบการจัดทำงบประมาณในปัจจุบันของรัฐราชการไทยนั้นเป็นการจัดทำงบประมาณจากฐานเดิมเป็นการจัดทำงบประมาณบนระบบราชการไซโลแบบที่เป็นอยู่ไม่ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปและความต้องการของพี่น้องประชาชน ระบบราชการที่มีแต่การสร้างกำแพงแบ่งทีมแบ่งเงินแบ่งคนแบ่งกระเป๋าระหว่างกัน จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนไทยได้อย่างไรครับ ระบบราชการทีมไทยแลนด์ที่มีการจัดสรรงบประมาณแบบฐานศูนย์เท่านั้นที่จะสามารถดำเนินโครงการภาครัฐพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนและตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปได้ ผมรับรองได้เลยว่าถ้าข้าราชการจากหน่วยงานภาครัฐมาผนึกกำลังเป็นทีมเดียวกันแล้วทีมไทยแลนด์ของพวกเราครับไม่ใช่บอลโลกนะฮะจะก้าวไปไกลได้เท่าทันโลกแบบไม่ยากครับ สุดท้ายครับก่อนที่ผมจะขอส่งต่อเวทีนี้ให้คุณรังสิมันต์โรมมาพูดในเรื่องของรัฐราชการที่จะต้องปกป้องประชาชน ผมรู้ว่าทุกท่านเมื่อจะต้องติดต่อกับระบบราชการคงจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายเพราะยุ่งยากซับซ้อนล่าช้าและไร้ประสิทธิภาพจนพวกเราไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่ผมเชื่อครับว่าข้าราชการน้ำดีทำงานดีทำงานเก่งมีอยู่มาก แต่สิ่งที่ผิดอยู่ในระบบปัจจุบันนั้นก็คือโครงสร้างอำนาจรัฐรวมศูนย์ ที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังอันไร้ข้อต่อที่ทำให้ประเทศไทยเดินไปไหนไม่ได้ และวันนี้ครับก็ยังผิดที่ระบบราชการปัจจุบันที่ผมได้เปรียบเสมือนหัวใจที่มีลิ้นหัวใจรั่ว ที่ขาดศักยภาพทำให้หัวใจเหล่านั้นสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงไม่ทั่วร่างกาย สำหรับนโยบายต้องก้าวไกลให้ราชการไทยก้าวหน้าในส่วนของประสิทธิภาพภาครัฐ เพื่อทำอย่างไรให้ราชการทำงานฉับไวคุ้มค่าภาษีประชาชนผมเชื่อว่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่กำลังรับฟังอยู่ทางบ้านในการเลือกตั้งครั้งหน้าต้องกาก้าวไกลสองใบเพื่อให้ประเทศไทยไม่มีวันเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ